สวัสดีครับวันนี้อยู่กับครัวลูกหลงครับผมวันนี้ครับ
สวัสดีครับผมดีเจวีวีครับวันนี้ยังมากินต้มไก่ครับ
ต้มไก่ครับผม
ความรักที่พี่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้ขอเวลาอีกไม่นานไอ้
สุดยอดเลยครับวันนี้มาพบดีเจวีวีครับ เป็นว่าอยากกินต้มไก่นะครับ FC ครับ ดีเจวีวีวันนี้ได้ต้มไก่ครับพี่น้องครับ
กับเจียวแซ่
กับแก้วครับผม
บๆครับพี่น้อง
แซ่บๆนะ ขากเลยครับพี่น้อง
กับพริกนะครับพี่น้องนี่พริก
พริกกะมี่ครับผม
ไม่กินมาเป็นนะครับย่านเผ็ด
โอ้โหดีเจมันว่าย่านเพชรครับผม มาครับมานี่ต้มไก่ครับผม
เอาซิมเบอร์นะครับ
เอาเสียเมืองดีเจพี่ เป็นไง
คำแรกนะครับพี่น้อง
บ่คำตาสวดบ่ครับวันนี้
ทน
ฮวนโอ้ยฮวนครับผมลืมบอกมันฮวน คือกอพี่น้องครับมานี่อาณาจักรครัวลูกหลงครับผม
เฉียบ
เป็นว่าแสบครับเสียงเลยครับ เขาครับข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง
10 บาทกิโลครับผมมาจากตลาดครับ โอ้เหนียวอีดีพี่น้อง คำใหญ่ๆเนี่ย
น้ำจิ้มเผ็ดๆครับ
สโลแกนคำตาสวดเด้ สุดยอดเลยครับ เป็นไงครับเนี่ยต้มไก่
แซ่บหลายครับผู้
ผ่านมาครับ มาครับพี่น้องอยู่คือเก่าครับมานี่อาณาจักรครัวหลงเดี๋ยวไว้นี่เด้อ
เบิ้งครับ
เมื่อขนาดครับ
คำใหญ่ๆ
ยัง คำตาสวดว่ะ
ครับ
สุดยอดเลยดิเจวิวี
เบิ้งครับ
เฮ้ยขากเลยพี่น้องคำตาสวดเพิ่นว่าโอ้ตับก็มีครับ ตับพี่น้อง
หยุดนะครับหยุด
ไปครับ สุดยอดบ่วิวี
ช่วยด้วยนะครับครัวลูกหลง
เพิ่นว่าอยากกินต้มไก่บ้านครับ FC เพิ่น แต่ต้มไก่ผมกินแน่ว่าท่านครับ ก็เลย ถือโอกาสได้ต้มไก่ครับพอดีเอาไก่มาตะบ้านครับผม ไก่บ้านเลี้ยงเองครับ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บหลายครัวลูกหลง
ไฟนี่เขามันสร้างเนี่ย คักแล้วพี่น้องครับ ไปได้มาแล้วคำคมเนี่ย
เผ็ดหลายครับพี่น้อง
คำคมไหมได้มาแล้วครับ
ได้มาแต่บ้านครับ
ในรัฐบาลโอ้ยก่อนกินก็ครับดีเกพี่บีครับ มีจากอีกคำคมครับให้จากอีกคำคมแหน่ คำคมเด็ดๆนะครับขอมาใส่นะครับผม
คำคมเยอะๆกินข่อยเบิดก้อนครับพี่น้อง
กินคอยเมื่อก่อน ไปว่ากินคอยเมื่อก่อนครับ คือเก่าครับพี่น้องครับเนี่ยอยู่กับพวกหลวงครับ หลังเลิกเรียนครับผมหลังจากพวกหลวงครับ
ลืม ว้าย
ซึ่งแซ่บซึ่งเผ็ดพี่น้องซึ่งนัวครับผมต้มไก่บ้านครับวันนี้ สดๆครับ แซ่บหลายพี่น้องพริกไงมีครับ ยอดครับพี่น้อง เผ็ดสมชื่อครับ พอเราโอ้ยคำตาสวดบ่นั่น
คำตาสวดครับ
โอ้ยคำพี่น้องคำตาสวดครับ คำตาสวดเพิ่นมาเอาผมก็สิสวดให้พี่น้องมึงเอาครับผม คำตาสวดครับพี่น้องครับ กับพวกหลงครับ
ขออนุญาตใส่มือนะครับ
ใส่มือมาสั่นครับเพิ่นว่าบ่ถนัดผมปีใส่กันพี่น้อง เดี๋ยวครับ ตอนนี้ไงครับคำตาสวดก่อน อย่าลืมพี่น้องครับติดตามได้ครับผมทางช่องพวกหลงครับ นี่เป็นดาครับพี่น้องครับ คำตาสวดครับ มาครับพี่น้องครับ เด็ดหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ดีกี่พี่
แซ่บหลาย
แซ่บครับ เขากระติดมือครับพี่น้องแซ่บหลายเขาติดมือเลย ดูดเอาดูดเอาดูดเอา มักทานนี่นะมักทานนี่ไหม เอาให้เรามึงดูโอ้ยครับพี่น้อง ทาเด็ดครับ
ท่าเด็ดประจำเมืองขอนแก่นครับพี่น้อง
มาครับ
เพชรหลายครับพี่น้อง น้ำยุไข่น้ำยุใส่ละครับพี่น้อง
นี่ ไตครับไต เป็นบ่อยเด็กน้อยกินเดี๋ยวกูรู้ว่ากินครับ สุดยอดครับ โอ้ยแซ่บดีเกพี่ทีเดล่าทีล่าน้องเลยครับปะเนี่ย
ครับ
ขออีกยักษ์คำคมแน่นะ
ของฟ้าอยากเปลี่ยนสีแต่ใจดวงนี้มีให้เธอกินไปกินไป ไอ้ฮีฮี
ฝากช่องครับพี่น้องครับผม กินกินกิน เด็ดไหล